สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพบกับโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยระหว่างพี่เบสกับน้องโบ๊ทที่ล่าสุดตอนนี้กำลังไลฟ์สดขายของอยู่ใน TikTok นะคะ หากใครสนใจหรือต้องการอุดหนุนก็ไปได้ที่ TikTok ของเบสคำสิงห์ค่ะ แถมน้องเบสยัง spoil วันเกิดที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้ให้แฟนคลับได้ฟังอีกด้วยจ้ะ
เบสอายุยี่สิบสองค่ะ
อย่างอย่างมันต้องอย่างไงอย่างอย่างนี้หรืออย่างเงี้ย
แล้วแต่ถนัด
ด้วยทำไม่เป็นอ่ะ
จริงๆทำเลยอย่างเงี้ยแล้วก็มัน
ได้ยินเสียงอะไรที่ฉันได้ยินบ้างไหม
ที่ฉันได้ยินบ้างไหม มันคือเสียงเบาๆของใจ
ไม่แต่ปากมันก็แดงอยู่แล้วไงมันไม่ต้องทาก็ได้ไหม
ว่าคิดถึงโบ๊ทอย่าลีลา ยิ่งใกล้ชิดกันมาเท่าไร
ไม่ไม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมัน
ช่วยมองตากันตรงนี้ บอกอีกทีว่าเธอได้ยินมันเหมือนกัน พี่เบสมี plan ทำจมูกไม่มี plan ทำศัลยกรรมเลยค่ะ ของแท้ ไม่กล้าทำด้วยอะ รู้สึกว่ามีตามที่มีอะแหละ <laughs> ไปทำบุญมาทุกคนไปถือศีลมา เขาบอกว่าร่างกาย อะไรวะ ลืมเลยเห็นไหม ร่างกายไม่ได้อยู่กับเรา วันหนึ่งเราตายไปแล้วก็ร่างกายไปไม่ได้ นี่ พระเทศเป็นไงล่ะ บอส ปากแดงหน้าทอง
นางรจนาจะเองเอ๋ยไม่มองเจ้าชายจะเห็นง้อเป็นทองเสียบมาไล่ในครึ่งชีวิต จนในฟ้าลิขิต
โบ๊ทหน้าเรียวมาก มันผอมทุกคนมันผอมมาก
อุ้ย
มันผอมกว่าเบสเยอะ มันเหมือนเด็กยังไม่โตอะทั้งที่มันยี่ทำไมมันยี่สิบหกแล้วอะ
ยี่สิบหกอะไรสิบหก
เออ อายุสิบหกอะแต่เหมือนแบบ
ไม่จะสูงอยู่สูงอยู่ไม่ไม่สูงอยู่ไงตัวสูงอยู่
สิบสามอะ แต่ว่าแกไม่ตัวใหญ่ไง
ไม่แต่เออก็เรื่องของโบ๊ทไง
แกต้องเล่นเวทแล้วเว้ยให้มีกล้ามหน่อย ผู้หญิงชอบผู้ชายมีกล้าม ผู้หญิงชอบผู้ชายหุ่นดี
ชอบชอบผู้ชายมีกล้ามไหม
<laughs> โอ้แต่ตัวดีเลย เขาชอบผู้ชายหุ่นดี แกต้องไปเวทหน่อยนะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีกล้ามเลยดิแต่ก็มีอยู่
เฮ้ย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 มันต้องมีหนาวันนี้ ช่วงตรงเนี้ย ต้องหนาหนา แล้วก็ต้องแบบความสูงก็ได้แล้วแกแต่ว่าเหลือกล้ามนะเหลือความหนาความโตเป็นหนุ่ม
สูงแค่ร้อยเจ็ดห้าเองยังไม่ร้อยแปดสิบเลย
พอแกตัวหนาขึ้นหน้าหน้าเต็มกว่านี้ปุ๊บหน้าไม่เด็กเงี้ยคนชอบ
ไม่แต่ร้อยร้อยไม่ร้อยสูงร้อยแปดสิบกับงานแล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่นเวท สูงแค่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ทุกคนก็แค่นี้แหละที่เรามาวันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วไม่ใช่
ก็จะไปล้างของ
เขาให้เห็นมาทั้งคืนค่ะใครเขาให้คุณล้างคุณต้องนอนด้วยหน้าทองอ่ะ
ไม่ผมจะไปผมไม่อยากทาลิปสติกอะ
มีแฟนยัง อ่าเรียกแฟนมาดูหน่อยเร็ว
แฟนคลับไป
ตัวเองอุ้ยอยู่เป็น
สวัสดีครับ ไม่มีแฟนมาโจติดเกมไปอ่ะเขาไม่มีใครเอาหรอก
ไม่เกี่ยวนะถ้าถ้ารักอ่ะ ถ้ารักอะติดเกมก็ไม่ใช่ปัญหา เคยมีแฟนไหมครับ
ไม่เคยอะ แต่คนนี้คนนี้เคย คนนี้ประมาณ
เขาเคยกันหมดค่ะมีคุณคนเดียวค่ะคุณโบ๊ท
อันนี้ อันนี้อายุเท่าไหร่นะยี่สิบสามใช่ไหมสิบกว่าคนนะที่ผ่านเข้ามาเนี่ย เออ
มีแฟนสองคนจ้า
คนแรก
สิบคนนี่คือ
คนแรกนี่เป็นนักกีฬาคนที่สองเป็นดารา พอแล้วพอแล้ว
อันนี้เป็นไม่ได้พูดอะไรเลยนะเนี่ยเวลาเราอยู่กับใครแล้วคนนั้นพูดคนนี้พูดกูคือคนที่ผิดตลอด
อันตรายนะ อันตรายอันตราย
พวกไม่เนี่ยอันตราย แก๊งพี่ สิบคน สิบคนตอนนั้น โอ้โหโบ๊ท
ตอนนั้นมีใครบ้างนะมีคุณครูวะ คนขับรถ
คนบ้าอะไรคุยกับครู
นักมวยนักมวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนบ้าอะไรคุยกับครู ไม่ใช่
ครูพละนะตอนนั้นอ่ะเอาไม่มีไม่มี
แล้ว คนบ้าอะไรคุยกับครูจริงดิ ไม่เคยค่ะ
เพราะ เอ็ม วี ไม่ชัดไง
เออ เอ็ม วี ไงเพลงไม่ชัดไงฉันชอบครูนะเว้ย
เอาเหรอจีบไหมตอนนี้ยังทักกันหาอยู่ไหม
ไม่ค่ะ เออว่ะ เราไม่ได้ไป collab ช่อง The Snack นานมากนะว่าไปแล้ว
สปอยมันเกิดก็ Blackpink in your area
เงาะป่า
นั่นแหละชะงดชนะชะเอิงเอย
spoil วันเกิด วันเกิดเบสใช่ไหมทุกคนจะได้ มาแล้วเนี่ยก็จะได้ของที่ระลึกแล้วก็ได้นั่งกินขนม
ใช่
spoil แค่นี้
กินแค่น้ำขนม
อ่าอ่าอ่าก็คือวันเกิดเบสใช่ปะทุกคนมาจะได้ของที่ระลึกที่อยู่ในกลุ่มทุกคนจะเห็นแล้ว ได้ของที่ระลึกตามนั้นแล้วก็ เราจะมีมินิคอนเสิร์ต ซึ่งก็คือมินิคอนเสิร์ตของเบส
ไม่มีโบ๊ท
ซึ่งเราจะมี <laughs> ใช่ไม่มีโบ๊ทเพราะว่ามันคือวันเกิดฉันจบแล้ว
อืม
มีโบ๊ทดิมีโบ๊ท มีพ่อมีแม่ทุกคนได้เจอครบอยู่แล้วเพราะว่าเป็นวันเกิดเบสเนาะแต่ว่าจะมีมินิคอนเสิร์ตซึ่งกำลังซ้อมอยู่ตอนนี้ก็ติดต่ออะไรเรียบร้อยแล้วรอไปซ้อมนะคะ ซ้อมจริงจังเอาแบบ ที่ไม่ใช่แบบ ยืนร้องเพลงเฉยๆอะอย่างนี้ดีกว่า ก็คือทุกคนจะได้เห็นความสามารถเบสที่หลากหลาย
ฟามี่อ่ะเบสจะร้องฟามี่อ่ะบอกกับฉัน
เออแล้วก็ กากากาถอดรองเท้าร้องอะไรเงี้ย
บอกกับฉันได้ไหม
ล้อเล่น แล้วก็จะมีพอจบคอนเสิร์ตใช่ไหมคะอ่ะแอบกระซิบบอกว่าคอนเสิร์ตเนี่ยจะมีแขกรับเชิญด้วย แต่ไม่บอกว่าใคร
นักฟุตบอลเมืองทองเบอร์สิบ
โบ๊ทภูรักจ้ะ แต่ไม่บอกว่าใครนะคะ จะมีแขกรับเชิญมาแจมด้วย แล้วก็พอจบคอนเสิร์ตเนี่ยจะมีการถ่ายรูปเนาะแล้วก็แจกลายเซ็นแจกของที่ระลึกแล้วก็สำหรับใคร
แล้วก็ฉฉายหนังด้วยใช่ไหมแดงมะขโนง
ไม่ใช่แล้ว
โอเค
สำหรับใครที่ซื้อบัตรไม่ใช่ซื้อบัตรซื้อของที่ระลึกราคา หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยจะได้เข้ามาคุยกับเบสหนึ่งนาทีใช่ไหมทุกคนก็เตรียมคำถามมาเลยว่าหนึ่งนาทีอยากรู้อะไร เรื่องส่วนตัวได้ ได้หมดได้ทุกเรื่อง ถามมาเถอะเบสตอบไม่ตอบเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเราเป็น family เราเป็นแบบแฟนคลับกันอยู่แล้ว
ใช่ไม่ต้อง ใช่มัน
สามารถถามได้อยากรู้อะไรถามได้เลยนะคะ
ใช่ ถามได้เลย
อัดคลิปได้เวลาถามถ่ายวิดีโออะไรได้เต็มที่เลย
ได้นั่นแหละ
ถามหนูมาเลยอะไรที่หนูตอบไม่ได้หนูบอกเองว่าอุ๊ย
แบบใครใครอยากรู้ใครที่ดูช่องบิ๊กแจ็คอะทีวีหายไปไหนคะอะไรเงี้ย
ไม่ตอบ สังเกตได้ว่าเบสไม่เคยพูด คนข้างๆเท่านั้น ตอนเนี้ย
แต่แต่อยากล้างนะ
เขาให้ทานอนแกจะล้างอะไรแกก็ทาอย่างเงี้ยแล้วก็นอนไปเลย
ไม่จะล้าง ล้างลิปไงมันมันแดงเกินอะคือปากธรรมชาติของเรามันดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องทาเราใช่ไหมล่ะ
ไม่ เอาจริงๆทาลิปนอนได้นะสิวไม่ได้ขึ้นปากนะ สิวไม่เคยสิวขึ้นตรงนี้เลยอะ